สวัสดีค่ะพี่น้อง เห็นเปียกๆว่ามันยังได้ค่ะตากฝนมาเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เรียนแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวสิไปซ้อมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เพื่อไปงานอยู่ตะวันแดงเด้อพี่น้องโอ้ยรุ่นบักคักว่าอันฝนสิตกอีกบ่เนี่ยอุ้ยภาษีว่าอันขับรถไปตากฝนไปภาษีว่าซะละเอ้ยเนาะจังไดกันไปพ้อกันอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาลุ้นกันว่าสิเปียกบ่เปียกจังไดนะคะ สุดยอดเรียนไปทำงานไปเลิศปังปัง พี่น้องตอนนี้เมลกับหอดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ เห็นบ่บ่เปียกเลย
บ่เปียกเลย
บ่เปียกค่ะเมลกับแบบว่าไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอย่างมาแล้วเรียบร้อย มาถึงสตูแล้วนะคะมื้อนี้เมลกับมาซ้อมกับพี่พี่ backup ถามว่าทำงานไปเรียนไปเมื่อยบ่บอกเลยว่า เมื่อยเมื่อย เมื่อยค่ะ <laughs> สิบอกอีกก็ว่าเมื่อยเมื่อยคือเก่าค่ะถามแน่ถามแน่ว่าผู้ใดบ่เมื่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวจะตามไป เมลขออนุญาตไปซ้อมแล้วนะคะ ถึงห้องซ้อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันค่ะว่า มืออื่นสิม่วนซำใดนะคะ อยู่ตะวันแดงร้อยเอ็ดนะคะเฮ้ยมันสิปังสียาวซำใดนะคะ ฝากติดตามน้ำด้วยค่ะ โอเค ไปซ้อมแล้ว สวัสดีค่ะ เมลตวิษาแปดแสนซาวค่ะ แต่ต้องมาวิ่งไปงานฉันก็ต้องไปเนาะจะไปสิบ่มีแห่งกันสิจะได้แต่ละเนาะแต่ที่ฉันกับผู้สาวคนนั้นอยู่ว่าอะไรเขาเขามากันก็มองที่แบบนั้นแค่ตัวเล็กละเนาะ One two three มาฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดง่วงมาเลยเฝ้ามือฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดมันนั่นละให้เศร้า ฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดเศร้าไม่แม่นเท่าให้เสียฮอนได้คือเก่ามาลำกะแหงมวนกว่าเก่านี่หมู่เฮา ใส่สารพัน สุดจากเมลเองนะคะอธิพานมากกับผ้าไปฮอนแบบคักแล้วอารอบนี้สิผ้าไปยาวยาวยาวแล้วก็ยาว สามทุ่มเราเดือคู่มาสิร้องเพลงซาให้ผู้ใดฟัง หมอลำอกหักสันฟ้า คู่มาผู้ใครมาฟังหมอลำ เมล <laughs> ตวิษา
สี่สามศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สอง และศูนย์หก
พี่น้องฮอดมือละค่ะมือนี่ละอุ้ยคอนเสิร์ตอยู่ตะวันแดงร้อยเอ็ดนะคะแต่ว่ามือนี้เมลมาเศร้านะคะ เพื่อบ่เป็นการ เศร้าเช็ค นี่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ เมลสิพาไปถามนักดนตรี ว่าถ้าบ่เป็นนักดนตรีเนี่ยเขาสิเฮ็ดอีหยังอยู่อ่ะมาผู้แรกเลยมามามาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบุ๊คครับ
อ่ะพี่บุ๊กอ่ะเปิดเปิดแม่ได้บ่เอาบ่ให้ได้อาบน้ำเพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าถอด
ได้ครับ
<laughs> โอ้ยถอดรถเขาบ่ว่าหยังดอกอ่ะถ้าบ่ เป็นนักดนตรีไอซีเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
อังผมบ่เป็นนักดนตรีว่ะ
คิดดนแท้
ผมน่าจะบวชนะ
โอ้ยสาธุอายุวันโนสุขังพลัง <laughs> โอเคขอบคุณค่ะไปต่อไปต่อไปต่อค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจ้าแมนจ้า
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ้แต่ว่าตอนนี้ใหญ่มากเลยแล้ว
แม่นครับว่าสิมาเอาเมียอยู่ร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
แมน ว้ายโสดนะคะโสดนะคะอ่ะเป็นมืออย่างมือเบสสิมามือกีตาร์อีหยังหนูเออขอถามนะคะว่าถ้าบ่เป็นนักดนตรีนี่ตอนนี้สิเฮ็ดอาชีพอีหยังอยู่
มือเบสครับ ครับ เป็นเจ้าของค่ายเพลงครับ เป็นเจ้าของค่ายเพลงครับ
เป็นเจ้าของค่ายเพลงครับ
ว้ายเจ้าของค่ายเพลงอีหยังอุ้ยมาบอกเป็นตะขักแท้
มันจั่งสั่งเจ้าได้เด้
ปกติสั่งได้บ่บ่ได้
ก็สั่งบ่ได้ล่ะ
<laughs> โอเคคันบ่เป็นนักดนตรีสิเป็นเจ้าของค่ายเพลงว่าซั่นแต่บ่บอกดอกว่าเป็นเจ้าของค่ายเพลงอีหยังนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากเป็นเจ้าของค่ายเพลงเพราะว่าเจ้าของค่ายผมหล่อ เจ้าของค่ายผมหล่อ
โอ้ยผู้ใดอืมค่ายไหนค่ายไหนค่ายไหน
ใช่ บอส บิ๊กบอสผมมีแต่คนหล่อๆเอ้ย
ค่ายค่ายค่ายไหนคะค่าย
No.
ค่ายค่ายเพลงแปดแสนซาวด์ครับ
ไหน วู้ ยขายของ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืม
นะคะโอเคแปดแสนนะคะแปดแสนไปต่อค่ะมากค่ะ
เอาผู้ใดดีเนาะผู้ใดดีเนาะวิ่งมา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 มือคีย์บอร์ดก่อนมามือคีย์บอร์ดก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทครับ
ชื่ออะไรนะ
นัทครับ
อนัสนะคะอ่ะถ้าไม่เป็นนักดนตรีตอนนี้ทำอาชีพอะไร
เอ่อก็ความฝันก็อยากเป็นนายกครับ นายกครับ
โว้ยเป็นนายกโอ้ยเบาเบาเบาน้ำเบาเบาน้ำเป็นนายกเบาเบาน้ำไปไปไปต่อไปต่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพชรครับ
อุ้ยพี่เพชรพี่เพชรถ้าพี่ว่าเป็นนักดนตรีตอนนี้พี่เสียอาชีพยังค่ะ
พี่ว่าจะไปเผาถ่านขายครับ
โอ้ยอยากเป็นผู้สาวขายทานนะ <laughs> โอเคพ่อไปขายทานทำธุรกิจมืดทำธุรกิจมืด
โอเคครับ
ทำธุรกิจมืด
นะคะ ไปอีกผู้ใดอีกโอ้ยมือมือกองมือกองมือกองมา
ฮัลโหลก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะคุณเบต้าคุณอ่าไม่ได้เล่นดนตรีตอนนี้คุณจะทำอาชีพอะไร
ชื่อเบส เป็นครูครับ
โอ้ยอยากเป็นนักเรียนจังเลยอยากเป็นนักเรียนจังเลยอยากให้พี่สอนจังเลยอะไรวะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาสวัสดีค่ะเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาสวัสดีค่ะเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาสวัสดีค่ะนี่อย่างวะเฮ้ยขอบคุณค่ะ เอา โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามือแรกนี่สิม่วนซ้ำใดฝากติดตามไป ค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะพร้อมหลายนะคะที่สิขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะก่อนอื่นนะคะต้องบอกที่ดีๆก่อนนะคะว่าก่อนสิขึ้นคอนเสิร์ตนี่เขาต้องเฮ็ดหยังอันดับแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การวอร์มเสียงค่ะการวอร์มเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วอันดับสองต่อมานะคะก็คือการตั้งสมาธินะคะทิ้งทุกอย่างไว้หลังเวทีเราพร้อมที่จะขึ้นเวทีไปมอบความสุขให้ทุกท่านแล้วเราคิดไว้แค่นี้นะคะโอเคเป็นกำลังใจให้เมลนะคะทุกคนไปฮ่อนกันค่ะ ใส่โซโลเพลง กาเพลงตัวกระโดดเล่นกระโดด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 เตา เตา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 ละมาทำ กระโดดยาวหมอลำยาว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 ละวันยาวยาวละวันยาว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 เหลี่ยมยังคอยลังหอดก้อนสิสูดขึ้นมาเฝ้าจัดมาลำซิ่งเพลงสตริงขาได้ให้เราเป็นเพลงยาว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 ละวันยาวยาวละวันยาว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  แม่ผู้สาวสำน้อยทุกระปุกมา